เริ่มเลยครับ มาเปิดเลย ปักหมุดปักหมุด เริ่มหรือยังครับ อ่ะวันนี้ไฮไลท์ของเรานะครับ เอเวอเรสต์โอ้โหเอเวอเรสต์ในร้านมีเยอะมากนะครับอยากบอกเอเวอเรสต์มีเยอะเลยมีหลายราคาเลย นะครับตอนนี้ก็มีเข้ามาใหม่เป็น New In ด้วยมีทั้ง โฟร์ ในรุ่นที่เป็นสองอ่า สามพันสองร้อย แล้วก็ สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็มีทั้งขับสองที่เป็นทั้งอ่า สองจุดสอง แล้วก็ สองจุดศูนย์ ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะอีกหนึ่งค่ายแล้วกันนะครับผมที่ราคาดีนะครับแล้วก็รูปลักษณ์ดีไซน์สวยนะครับเครื่องยนต์ระแบบเอ่อเครื่องยนต์แบบใหม่นะฮะ Ford Everest คันนี้นะครับผมคันนี้เป็น สามพันสองร้อย Auto โฟร์ คันนี้ขายถูกมากเป็นราคา Special Price ของเราตอนนี้นะครับเหลือเพียงแค่ เจ็ดเก้าเก้าป่ะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับผมรถสวยไมล์แท้นะครับยาง บี เอฟ ด้วยนะครับผมจริง Ford เนี่ยกับ บี เอฟ นี่มันคู่กันเลยนะปกติเราจะเห็นยาง บี เอฟ ในพวกกลุ่มอ่า Y อ่า Wildtrak หรือไม่ก็ Raptor นะครับผมแต่ตอนนี้นะครับเขาก็เอามาใส่ในรุ่น Everest ด้วยเช่นกันนะครับเพิ่มความสวยงามเพิ่มความดุดันเพิ่มความบึกบึนนะครับนี่ Ford Everest สามพันสองร้อย Auto โฟร์ นะครับนี่ Auto โฟร์ มาแล้วภายในสีครีมนะครับหลังคาแก้วซันรูฟ อืม อืม
อันนี้ยังไม่มีพี่เบส
อันนี้ สองพันสองร้อย Auto โฟร์ หรอ
สามพันสองหรือเปล่าคะพี่ที
สามพันสอง
สามพันสองโฟ
แต่แต่ยังไม่ใช่พัด
สามพันสอง
อ๋อ โอเคขอไปสามพันสองร้อย
ค่ะ
โฟร์ ไม่พัดเออเออใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องมันจะมีสองรุ่นเนาะตัวพัดจะเป็นสีบรอนซ์เนาะของเราเนาะ
ค่ะ สีบรอนซ์อีกคัน
ใช่ค่ะ
อ่าเราจะมีทั้งสีแดงสีบรอนซ์นะครับผมแล้วตัวนี้นะครับผมอีกคันหนึ่งก่อนนะครับคันนี้ถูกมาก
หนึ่ง
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหฟังแล้วถูกมากและเครื่อง สองจุดศูนย์ ด้วยนะ
สองจุดศูนย์
เครื่องตัวใหม่แล้วนะครับปีหกหนึ่งรถสวยปีใหม่ไม่น้อยนะครับคันนี้นะครับสวยมากสีดำนะครับ แต่งแบบสวยงามแต่งแบบสวยงามนะครับผมรถวิ่งอยู่ แปดหมื่น กิโลนะครับผมสีดำเลยนะครับ
กุญแจมีไหน
นี่เลยนะครับให้ดูไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับเอามาลงแค่สามคันแต่จริงๆน่าจะมีมัน เจ็ดแปด คันที่เป็นเอเวอเรสต์ตอนนี้ในร้านนะครับแล้วก็จะมีคันหนึ่งเป็น สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับเป็นตัวนี้อ่าตัวนี้เป็นขับสองนะครับหลังคาแก้วนะครับสีขาวนะครับอันนี้มีเลยนะครับรถสวยๆปีใหม่ๆไม่น้อยๆ New In เข้ามาใหม่เยอะมากนะครับผมส่วนโปรโมชั่นชาลีคาตอนนี้นะครับผมจองเพียงหกบาทขับฟรีหกเดือนนะครับสำหรับรถ รถเล็กนะครับรถเล็กละกันนะครับผมก็ช่วยๆกันเนาะขับฟรีไปเลยหกเดือนนะครับค่างวดก็เริ่มต้น สี่ห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับรถกลุ่มนี้ตอนนี้เรามาทำโปรหลายคันเลยนะครับสนใจอยากรู้ว่ามีรุ่นไหนนะครับที่เป็นโปรหกบาทขับฟรีหกเดือนพี่ทักเข้ามานะครับผม เสียชามีลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากนะครับอันนี้เข้ามาใหม่ New In ด้วยเช่นกันนะครับผมสีดำนะครับคันนี้เป็น New In เลย ช่วงนี้นะครับ New In เรามีเยอะมากนะครับหนุน เอ็ม จี แซด เอส ตัวใหม่เลยนะฮะ New In สีดำ เออนู่นนู่นขออภัยขออภัยอยู่มุมนู่นมุมนู่น หน้าใหม่เลยนะครับเจ็ดสามสองเก้านี่รถสวยปีใหม่ไม่น้อย ห้าแสนกว่าบาทจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมีคันหนึ่งนะวิ่ง หกพัน โลเองอะ
ติดแบ็คลิสต์ครับออกได้ไหมครับ
ติดแบ็คลิสต์ขอเบอร์
ฝากเบอร์โทรเลยค่ะหนูทักให้หาตอนนี้เลย
ฝากเบอร์เลย นะครับฝากเบอร์เลยนะครับเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์นะครับบางสิ่งบางอย่างมันต้องคุยกัน เยอะหน่อยจับเข่าคุยกันนะฮะเดี๋ยวลองมาทักมาพี่ติดแบ็คลิสต์ติดอันนั้นติดอันนี้มีปัญหาตรงไหนเดี๋ยวบางทีมันอาจจะมีช่องทางนะครับที่พอทำได้นะครับเดี๋ยวลองฝากเบอร์มาแล้วเดี๋ยวคุยกันนะครับแต่เบื้องต้นออกรถของผมนี่คือออกรถศูนย์บาทนะครับจองแค่หกบาทนะครับผมแล้วก็โปรที่เด็ดที่สุดของผมตอนนี้คือขับฟรีหกเดือนเลยแล้วจองแค่หกบาทหกหกนะครับ แล้วก็ส่วนรถปกติในร้านก็ให้จองเพียงแค่หกสิบหกบาทด้วยเช่นกันนะครับผมแหมมันจำง่ายจริงๆเลยนะครับต้องมาหลังต้องไลฟ์สดเวลาหกหก นะไม่ต้องกลับบ้านกันพอดีนะหกโมงหกนาที
หกโมงนาที
<laughs> ไม่ต้องกลับบ้านกันเลยนะใครผ่านไปผ่านมาช่วงนี้นะครับเห็นป้ายเอ่อเห็นส้มๆนะครับอยู่ด้านหน้าร้านนะ
ส้มยักษ์
ส้มๆชาลีคาส้มยางนี่นะครับผมไม่ได้มาฟรีนะครับผมมาจากผลงานนะครับมาจากผลงาน
โอเคค่ะพี่ ของพี่มันได้เด้งเนาะของพี่ทำไมไม่เด้ง
อะไรเอ่ย
อ๋อมาแล้วค่ะพี่ลิ้นทรงพลังเดี๋ยวทักหาเลยนะเจ้า
โอ้ชื่อพี่นี่น่ากลัวมากเลยนะ น่ากลัวเลย <laughs> นะครับอ่ะโอเค ก็พูดถึงส้มนะ ไม่ได้มาง่ายๆนะครับไม่ได้มาจาก performance นะครับธนาคารธนชาติจัดให้นะครับผมสำหรับเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษอนุมัติง่ายนะครับผมแล้วก็ลูกค้าลองทักเข้ามานะครับผมนี่ก็ธนชาติเขาก็มีโปรแคมเปญของเขาน่าจะให้ขับฟรีเก้าสิบวันนะครับแต่ตอนนี้เราให้ขับฟรีหกเดือนนะครับก็ลองดูว่าอยากได้โปรไหนนะครับรถแต่ละคันก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยอ่ะคันนี้ให้เลยขับฟรีหกเดือน เนี่ยกระบะ ห้าพัน เนี่ยขับฟรีหกเดือนนะครับถ้าสนใจนะวีโก้
นี้เลย
หกพัน นะขับฟรีหกเดือน เอาเลยพี่มา ใส่เอาใส่เอาจิ้มเอาจิ้มเอาอยากได้คันไหนทักเข้ามาสนใจคันไหนแจ้งเข้ามาแต่ไฮไลท์ของเราอันนี้ไม่ได้ขับฟรีนะแต่แค่ฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ฟรีประกันอ่านี่ให้ละกันฟรีดาวน์และฟรีประกันค่างวดก็จะมีตั้งแต่ rate เจ็ดแสนกว่า แปดแสนกว่าล้านหนึ่งนะครับผมก็ดูว่าลูกค้าอยากได้รถรุ่นไหนกลุ่มไหนนะครับผมซึ่งเรามีให้รถให้เลือกมากกว่าสองร้อยคันอยู่แล้วนะครับผมในร้าน rotate หมุนเวียนทุกวันเลยนะสำหรับเจ็ดที่นั่งนะมีค่ายอะไรบ้างอ่ะมี Ford
มีฟอร์ด
Fortuner Pajero นะครับอ่าแล้วก็ถ้าเป็นแบบพวกรถเก๋งนะก็จะมีกลุ่มเจ็ดที่นั่งก็จะเป็น Toyota Sienna นะครับ Mitsubishi Xpander นะครับแล้วก็ มีอะไรอีกน้องหญิง
มิตซูบิชิเอ็กแพนเดอร์
Sienna แล้วมีอะไรอีก
เซียต้า ฟอร์จูเนอร์
นั่งนึกเจ็ดที่นั่งก่อนรถเยอะเกินนะครับแต่ไม่เป็นไรคือลูกค้าสนใจรุ่นไหนก็ลองทักเข้ามาได้นะครับบางทีสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันอาจจะน้อยไปนะครับแต่ว่าเราจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับผมอ่ะพี่ลิ้นทรงพลังฝากเบอร์มาแล้ว
ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยว เจอหญิงพลังใบโทรไปหานะครับผมนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวน้องหญิงโทรไปนะครับเดี๋ยวมาแจ้งรายละเอียดการออกรถว่าต้องทำยังไงนะครับผมแต่ตอนนี้บอกให้เลยว่าโปรโมชั่นของเราเนี่ยจัดเต็มจัดดุมากนะครับมีให้ครบเลยนะครับจริงๆ
เดี๋ยวโทรไปเลยค่ะ
Ford เนี่ยด้วยตัว Ford เนี่ยมันเป็นรถที่มีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับผมตอนที่ออกมาเนี่ยก็ ทำให้หลายๆค่ายตกใจเหมือนกันทำไมมันออกมารูปลักษณ์สวยบึกบึนดูแบบ อดทนดูแข็งแรงนะครับผมส่วนการรับประกันดูแลหลังการขายพวกนี้นะกล่อง เกียร์ อี ซี ยู สองปี เจ็ดหมื่น กิโลนะครับเราทำกับสถาบันการเงินนะไม่ได้ว่าให้กันง่ายๆนะจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะพวกเนี้ยกล่องเกียร์ อี ซี ยู นะครอบคลุมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถที่เราเรียกกันว่าอี
อ๋อ
ดับเบิลยู เนี่ยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
โอเค
อ่าก็จะมีเรื่องของ maintenance เข้ามาให้ด้วยนะครับออกรถตัวใหญ่ๆ maintenance พร้อมๆนะครับผมหลังการขายแบบอิ่มๆไปเลยสองปีหรือ เจ็ดหมื่นกิโลตอนนี้นะครับผมออกรถก็ง่ายนะครับหลักฐานในการออกรถก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับขอให้ทุกอย่างที่พี่พูดเป็นจริงและชัดเจนทำจริงอยู่จริงกินจริงใช้จริงจบนะครับผม
เจ็ดหมื่นโล แค่นี้
แล้วก็ตอนนี้ต้องการคนจริงด้วย
คนจริงด้วย
<laughs> นะถ้าซื้อรถดูรถนะต้องการคนจริงด้วยนะครับผมคนจริง
<laughs> คนจริง
คนจริงหรือว่าคนจริงนะฮะได้หมดเลยนะครับคนจีนก็ได้คนจริงก็ดีนะครับคนจีนก็จะมีพี่หมวยนะครับผมคอยพูดภาษาจีนแล้วก็เซลล์น้องหญิงนะครับ
คนจีน <laughs> คนจริง ค่ะ
อ่าหนีห่าวเลยนะครับผมมาหาผมถ้าสวยหน่อยก็เพี้ยวเลี่ยงเลยนะฮะ
เรียเลี่ยงเลย
มาเดี๋ยวเริ่มดูคันนี้เลยดีกว่า นะครับคันนี้ก็เหลือเจ็ดเก้าเก้าจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งไปด้วยเลยนะกันนะครับผมสำหรับคันนี้แล้วเป็น โฟร์ wheel ด้วยนะฮะออกรถบ่ต้องเสี่ยงสักบาทมาติชาลีคาเนอร์นะครับ บ่ต้องใจตังนะครับใจจ่ายก่อนมาหาผมคนแรกได้แน่นอน นะ นะครับโครงสร้างรถเดิมสวยเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับผมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมหรือกรอไม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับเราไม่ได้ขายรถประเภทนี้นะทุกอย่างตรวจสอบได้นะครับ certify กันที่ศูนย์ได้เลยเนาะ นะสภาพห้องเครื่องสวยเลยนะครับคันนี้
สวยมาก เดิมๆหมดเลยนะคะ ลูกค้าขาในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ามาดูกันนะคะคันนี้เป็น New In เข้าใหม่นะคะเจอกันกับเซลล์หญิงก่อนอยู่ดีโผล่เสียงผู้หญิงที่ไหนมานะคะสวัสดีค่ะเจอกันกับเซลล์หญิงนะคะวันนี้ไลฟ์สดกับพี่ล็อกกี้นะคะชาลีคานะคะแล้วก็อันนี้เลยเราอยู่กับ New In เข้าใหม่บอกไปแล้ว พี่ขารถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะก่อนออกไม่ต้องกังวลเดี๋ยวหนูล้างทำความสะอาดสปาดูดฝุ่นปัดความสกปรกออกไปให้นะคะเดี๋ยวสวยกริบเหมือนรถป้ายแดงแน่นอนนะคะแล้วก็นี่ดูรอยอาร์คเดิมๆนะคะก็คือเป็นรูพี่อย่าตกใจนะบางคนนี่แบบซื่อแต่เป็นฮูเป็นฮูนี่อย่างวะน้องวะ พี่ขามันคือฝากระโปรงมันคือรอยเดิมจากโรงงานนะคะอันนี้เราไม่ว่ากันลูกค้าบางท่านเขาไม่รู้จริงๆว่าทำไมมันเป็นรูแบบนี้นะคะคือเขาเรียกว่ารอยอาร์คโรงงานนะคะที่เวลาการผลิตรถเขาจะผลิตโดยหุ่นยนต์เนาะถ้าเป็นรอยเดิมๆอาร์คเดิมๆแบบนี้ก็คือรถเดิมไม่มีการเปลี่ยนถ่ายฝากระโปรงมานะคะรอยมันจะเท่ากันทุกรอยนะคะพี่โอเคเดี๋ยวเข้าศูนย์ฟอร์ดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะลูกค้าขาแล้วก็ ดูได้เลยนะคะว่าเขาเดิมจริงๆ เดี๋ยวทำความสะอาดให้ก็คือสวยมากคันนี้ บอกได้คำเดียว
ถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนนะครับสีแดงสด
สีสวยด้วย
สีแดงสดเลยคันนี้นะครับผมก็
ค่ะ
เป็นไฮไลท์สีของ EVEREST ด้วยเนาะเป็นสีที่เป็นสีไฮไลท์ของเขาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ฟอร์ดทำสีแดงมาบอกเลยเจ็บ จ้าบสวยจบนะครับผมก็ตอนนี้เราน่าจะมีทุกสีอะนะครับที่ร้านอยากได้สีบรอนซ์มีสีขาวมีสีดำมีสีแดงก็มีนะครับผมก็ตอนนี้ลูกค้าสนใจรุ่นไหนลองทักเข้ามานะครับผมเรามีให้เยอะเลยนะครับสำหรับ
สีบอลมี
EVEREST เนาะ อ่าสามพันสอง Auto Four เนาะคันนี้เจ็ดอ่าเจ็ดเก้าเก้าถ้าเป็นสีบรอนซ์ที่มีหลังคาสลูปขึ้นมาก็จะเพิ่มมาแปดหนึ่งเก้านะครับทั้งหมดทั้งมวลนี่คือฟรีดาวน์หมดเลยนะไม่ต้องดาวน์สักบาทค่างวดเริ่มต้นเท่าไหร่คันนี้
เจ็ดเก้าเก้า คันนี้ประมาณหมื่นสี่
หมื่นสี่โอ้โหหมื่นสี่นะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ด้วยไม่ต้องใช้เงินสักบาทออกรถออกห้างก็ประมาณล้านกลางๆ
ค่ะ ใช
นะครับผมตอนนี้ครึ่งครึ่ง
่
<laughs> ครึ่งกับครึ่งหรือว่าซื้อแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะตอนนี้นะครับผมใช้ได้ยาวๆเพราะว่าหนึ่งอ่าเราสามารถเพิ่ม
ค่ะ
warranty ที่เป็นรับประกันดูแลหลังการขายสองปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโลให้ได้อีกด้วยนะครับผมอ่ะ คันนี้ต่อนะครับ EVEREST สีดำ สองจุดศูนย์ อันนี้เป็นเครื่องตัวใหม่ละนะครับผม สองจุดศูนย์ ที่เราชอบเรียกกันว่าเครื่อง bi-turbo
ไบเทอร์โบ
อ่าตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวใหม่เลยนะครับตอนนี้ที่ชาลีคาเราจะมีรถปีใหม่ๆไม่น้อยๆเข้ามาเยอะมากพี่เข้ามาเยอะมากเลยถ้าพี่อยากได้ค่ายไหนนะครับหรือว่าสนใจรุ่นไหนหรือกำลังมองหารุ่นไหนอยู่นะครับลองแจ้งเข้ามาได้นะครับผม มาแล้วนะครับผมเขียวเหนียวซับนะครับผม
มาแล้ว มาเลยมาถึงละไอ้เลย
มาถึงก็ไลฟ์เลย
ไปเลยพี่ฟ้า เข้ามาเลย
<laughs> ไปไหนแล้วเมื่อกี้
ก็คันนี้เสร็จแล้วพี่ฟ้าสีแดงอ่ะ
อุ้ย นี่คันนี้พี่ฟ้าบอก
ส่วน
พีพีให้พี่กี้ซื้อเลยนะเนี่ยคันเนี้ยเอเวอเรสต์สีดำนะคะ ชอบมากเลย เพราะว่าเกิดวันอังคาร
เนาะ
สำหรับคันนี้นะคะ พิเศษเลยพี่กี้ซื้อมาทันทีเลย เพราะว่าสภาพดีมาก แล้วก็แต่งมาให้ทั้งคันแล้วนะคะ ซุ้มล้อเนาะคุณพี่ขาซุ้มล้อไฟทุกอย่างเดี๋ยวเราเช็คให้ก่อนออกนะคะ
สวยมากพี่ฟ้า
เออสวัสดีสิบสองคนดูค่ะ
ได้ปีใหม่ด้วย อ่ามาแล้วสิบสองคนดูกดไลค์กดแชร์ยาวไปเลยค่ะ
ไปถึงไหนแล้วพี่หญิง
ก็กำลังขึ้นคันสีดำนี่แหละพี่เอาต่อเลย
อ๋อโอเคโอเคได้เลยค่ะ คันนี้ปี ปีเท่าไหร่คะ
หกสอง
โอ้สองพันสิบเก้าเลยเหรอ
ใช่เนาะสิบเก้า
ขายเท่าไหร่คะ
แปดเก้าเก้า
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกไปไหน เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะว่า
ปีใหม่ไปไหนถูกไปไหน
คันนี้พิเศษยังไงค่ะ โอ้โห คันนี้ใหม่มากเลยพี่หญิง
เอาไป คันนี้นิวอินเข้าใหม่ยังใหม่อยู่เลยนะคะพี่ฟ้าเจ้าของน่าจะชอบอะไรที่มันเป็นสีดำเลย
ค่ะ
พรมข้างล่างเขาก็ซื้อใส่เป็นสีดำนะ
มีระเบียบเรียบร้อยมาก
ค่ะ
คันนี้นะคะสวยมากติดกล้องมาแล้วด้วย
เลขไมล์น้อยด้วยแปดหมื่นโล
จอทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้นะใช้งานได้ทุกจุดนะคะ
ค่ะ
เกียร์ออโต้นะคะ
ใช่ค่ะ
เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เนาะตัวใหม่
สองจุดศูนย์ไบเทอร์โบค่ะพี่ฟ้า
โอ้โห สุดยอดไปเลยสำหรับคันนี้นะ พี่ฟ้าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ มา
คอมเมนต์ถามว่ามีปุ่มสตาร์ทไหมครับวะ
มีค่ะ
พี่วุฒิชัยดูคันนี้ที่น้องไลฟ์อยู่สีดำนี่มีนะคะ
นี่ เนี่ยบังไซ
สีแดงเมื่อกี้ก็มีค่ะ
สุดยอดไปเลยคุณพี่ คันนี้สวยงามมากเลย ใครที่หา Ford Everest อยู่นะคะ คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าได้แน่นอนนะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบด้วยค่ะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบา
เก้าพันบาท
ท ถูกมากเลย
ตะกี้ ตะกี้ไอ้เปิ้ลถามติดบูโรออกได้ก่อ
เดี๋ยวพี่ติ้งให้
เดี๋ยวเปิ้ลฝากเบอร์มาแล้วนะ
บูโรออกได้อยู่ แต่มันมีเคลื่อนไขหันยาง
ไอ้เปิ้ลว่าฟรีดาวได้ก่อพี่ฟ้า
ได้ค่ะ ฟรีดาวได้เลยเจ้าสำหรับ
จ้ะ
Ford Everest คันนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะคะ
มาดูด้านหลังกันเลยนะคะพี่ฟ้าของแต่งครบนะคะ
เปิดได้ไหมนิม เปิดไม่น่าจะเปิดแล้วเนี่ย
เปิดได้ เขาใส่ครอบไฟมาเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
จริง จริงมันจะอาดโดนอันนี้ก่อน เสาหน่อย
ไฟไม่ใช่ไฟฟ้าพี่ฟ้า
โอเค
เป็นแมนนวล
อ๋อไม่ใช่อ่า โอเค
อ่าตัวนี้จะเป็นแมนนวลนะคะสำหรับฝาท้ายนะลูกค้าเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้พร้อมกันสี่จุดนะคะแล้วก็แน่นอนเรียบร้อยดีมากเลยซื้อผมใส่ด้านหลังนะคะลูกค้า
พร้อมขายเลย
เอเวอเรสต์พร้อมขายมากๆเลยคันนี้จะพับเป็นดึงเนาะพับแบบใช้มือดึงลงไปนะคะก็จะ
ค่ะ ยังไม่ใช่ไฟฟ้า
ค่ะเรียบแบบนี้เลยใส่ของได้เยอะใส่จักรยานใส่ถุงกอล์ฟได้หมดเลยนะคะพี่ขา
ใช่ค่ะ
สวยมากพี่ฟ้า
พี่ๆท่านไหนที่อยู่อยู่นะคะ อยากถามตรงไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
เย้
คันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทใช่ไหมพี่หญิง
ใช่ค่ะ
สวยมากเลยสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางแชทได้เลยค่ะ มาค่ะ คันต่อไปค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สีดำนะคะ คันต่อไปนะ ปี หกสาม นะ ลูกค้าขาท็อปขับสองนะคะ ตัวสีดำนี่ยังรองท็อปอยู่นะคะ เรามาดูกันว่าคันสีขาวจะท็อปสุดยังไงนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ คันนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลูกค้า สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบค่ะ ราคาเบาๆเลย แต่ว่าพี่ฟ้าว่าคันนี้เบากว่า แต่ประเด็นก็คือตัวนี้มันท็อปสุด นะคะพี่ออกห้างก็ต้องมีประมาณล้าน ล้านนิดๆ ล้านประมาณล้านสี่ แต่ว่าอยู่กับเราตอนนี้นะคะ อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสน
ค่ะ
ส่วนลดห้าหมื่นนะคะ เรารับแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนพอแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
สำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันข้างในว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบคันนี้ค่ะ
ค่ะ ถ้าหนูชอบหนูชอบคันนี้มากเลยพี่ฟ้าว่าหนูชอบรถสีขาวเกิดวันศุกร์ใช้สีขาว
อ๋อ
ลูกค้าค่ะมาดูด้านในกันเลยนะคะคันนี้ก็จะเลขไมล์อยู่เพียง เจ็ดหมื่นหกพัน โล
ใช่ค่ะ
ข้อแตกต่างคือคันนี้มีซันรูฟ
คันนี้ ตัวท็อปสุด แล้วก็ใหม่กว่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ราคาออกห้างมาล้านสี่
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ มันก็จะแรงขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าลูกค้า happy แน่นอน
ใช่แล้ว
นะคะเพราะว่ามีทุกอย่างครบ ไม่มีแค่ขับสี่
ค่ะ
ตัวนี้เป็นท็อปขับสอง คู่หน้าข้างหน้าจะเป็นไฟฟ้านะคะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนก็พอค่ะสำหรับคันนี้
โอ้โห
จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณสองหมื่น
สองหมื่นใช่ไม่เกินสองหมื่นพี่คะ
ไม่เกินหมื่น หมื่นแปดอะไรแบบนี้ค่ะลูกค้าค่ะ
หมื่นแปดหมื่นเก้าเนาะ
ดูข้างหลังนิดนึงค่ะ
อ้าวมาดูเลยประมาณหมื่นเก้าเนาะนี่ ลูกค้าขาด้านในคันนี้คือผ่านการ แกะดูดฝุ่นชงทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะรถก็จะสวยเพิ่มขึ้นประมาณนี้เลย คันนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยลูกค้าขาเพราะว่าเบาะภายในนะคะไม่มีรอยขีดข่วนหรือฉีกขาดใดๆเลยแล้วก็จะได้ตัวฝาท้ายไฟฟ้านะคันนี้นะเตะเปิดได้
ใช่ ได้ได้ทุกอย่างเลย
นะคะ เตะเปิดได้ไฟฟ้านะคะแล้วก็เบาะก็จะพับไฟฟ้าด้วยนะลูกค้าขาสั่งงานจากปุ่มที่อยู่ด้านข้างได้เลยนะคะ
แล้วก็มีกล้องหลังด้วยนะคะตัวนี้นะกล้องรอบคันเลยนะคะพี่ขาท็อปของขับสองนะคะ
ค่ะ
สองจุดศูนย์ bi-turbo นะคะตัวนี้เป็นตัวไทเทเนียมค่ะอ่าในส่วนของเบาะนะลูกค้าสามารถปรับไฟฟ้าอีกได้เหมือนกันนะคะลูกค้ากดลงไปแล้วมันจะยับลงไปทั้งสองอันเลยเนี่ยข้อดีของเขานะคะคือทุกอย่างครบหมดเลยค่ะลูกค้าสวยคันนี้ number one นะ ชอบคันนี้ใช่ไหมพี่หญิงอะ
ใช่แล้วคุณชลีว่าเหมือนกันว่ะ <laughs> เป็นแล้วนะคะเหมือนกันเป็นแล้ว
เอาอย่างเนี้ย
<laughs> นะเจ้าพี่ฟ้า
ส้มส้มยักษ์ส้มยักษ์
ส้มยักษ์นะคะแต่เมื่อกี้หนูบอกส้มยักษ์แต่พี่กี้ฟังผิดพี่กี้บอกในไลฟ์สดว่าเป็นส้มยางอยู่อะ <laughs> นะ
อ่าขอบคุณพี่ต่อนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะเขา
ค่ะพี่ต่อกำลังมานะพี่ต่อนะ
ไปไหนมาพี่ต่อ
เออ
อ่ะฝากไว้ด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างหน้านะคะว่าวันนี้นำ Ford Everest ปีไหนมาให้บ้างแล้วก็ราคาไหนนะคะ
ได้ค่ะตอนนี้เอเวอเรสต์ที่ร้านเรามีหลายสีมากเลยนะลูกค้าค่ะสีขาวสีเทา สีดำแล้วก็สีแดง แบบส้มอิฐนะคะลูกค้าตอนนี้ก็มีเยอะให้เลือกหลายสีนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าท่านไหนที่เล็งแบรนด์นี้อยู่ต้องมาแล้วนะคะสีเทาอยู่ที่ราคาอีกคันหนึ่งไลฟ์ไปหรือยังนะเคยไลฟ์ไปแล้วเนาะ ยังไม่เคยไลฟ์นะแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทคันนั้นอะสีเทาค่ะ
ค่ะ สีแดงขายถูก
สีแดงขายเจ็ดเก้าเก้าพี่ฟ้าขายถูกมากรถปีห้าเก้านะคะแล้วได้เครื่อง สามพันสองร้อย
โฟร์วิว
โฟร์วิวด้วยพี่
คุ้มมากเลยราคาเนี่ย
สุด ชุดแต่งครบ
ราคาออก ราคาออกห้างมีประมาณล้านนิดๆ
โอ
อ้ยู่ที่เรานะคะแปดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าลดอีกเหรอ
แปดเก้าเก้า
เหลือเจ็ดเก้าเก้า
แปด อ่าใช่ค่ะแปดหนึ่งเก้าลดแล้วเหลืออันนี้เหลือเจ็ดเก้าเก้า
โอเค ตอนนี้เหลือเจ็ดเก้าเก้านะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ
ค่ะ
ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย
ใช่ค่ะ
ในส่วนของ Ford Everest คันนี้สอง สามอะไรนะสามจุดสอง
สามพันสอง ค่ะ
สามจุดสอง Auto โฟร์ Wheel นะคะ ลูกค้าขาท่านไหนที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาค่ะ
ได้เล ย
อีกหนึ่งคันค่ะนำเหนอเลยคันนี้นำเหนอคันนี้นะคะเป็น สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ค่ะ
ค่ะ
ขายถูกมากด้วย คันนี้ขาย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไม่วิ่งน้อยสภาพดีมากสำหรับคันนี้แต่งมาพร้อมแล้วนะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวน้องแอดมินส่งรายละเอียดให้นะคะ มาค่ะอีกหนึ่งคันสีขาวค่ะ สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัวท็อปของขับสองค่ะ ออกห้างมีต้องมีประมาณล้านสี่นะคะ อยู่กับเราตอนนี้อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาท
ส่วนรถคันนี้จุกๆไปเลยที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ คันนี้จะ
ใช่ค่ะ
เหลือล้านแสน
ละหนึ่งล้านแสนบาทถ้วนพี่ฟ้า
ไปได้เลย
มีเครดิตจัดเต็มฟรีดาวน์แน่นอนนะคะบอกได้เลย
จ้ะ โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ติดแบ็คลิสบูโร
ค่ะ
ฝากเบอร์มาเดี๋ยวเราให้รายละเอียด
ได้ค่ะเมื่อกี้พี่ฝากเบอร์มาละหนึ่งคนชื่อพี่ลิ้นอะไรนะทรงพลัง
<laughs>
ชื่อพี่น่ากลัวมากนะคะ
พี่กลัวหนูกลัว
เดี๋ยวเจอหญิงพลังใบ
<laughs> แล้วหญิงก็ลองไปโทรหานะ
พลังหญิงพลังใบโทรหานะคะ
โอเคค่ะ
เจ้า
มีอะไรอีกไหมคะ
ก็ฝากโปรโมชั่นของเรานะคะลูกค้าค่ะก็ เขาเรียกว่าของเดือนนี้เนาะ
ค่ะ
มันจะสิ้นเดือนแล้วนะคะจองหกสิบหกบาทลูกค้าค่ะสามารถ ออกรถได้ทุกคันในร้าน
ค่ะ
จองเริ่มต้นที่หกสิบหกบาทพร้อมทำสัญญามาถือเอกสารมาครบ เครดิตไม่ติดปัญหาอะไรอนุมัติไวสุดสองชั่วโมงนะคะลูกค้ารอรับรถกลับบ้านยังได้ทำมาแล้วนะลูกค้าพี่ฟ้ามาต่างจังหวัดรอรับรถกลับบ้าน
จัดไปเลยทำมาแล้วนะทำมาแล้ว ใช่ครับผม
สุดยอดนะคะความไวอยู่ที่เรานะคะลูกค้าค่ะมาที่เรา
อ้าวอ้าวอ้าวกลับแล้วเหรอ เกินไปหรือเปล่าเนี่ย
มา
เกินไปแล้ว
มาที่เรามีของเลยมีสินค้าก็คือมีรถเลยนะคะพี่ขาแล้วก็ไฟแนนซ์นั่งคอยให้บริการอยู่ตรงนี้นะคะสามารถปรึกษาดูเงื่อนไขดูค่างวดดูเอกสารถามไฟแนนซ์ได้เลยประมาณนี้นะคะ
ไปไหนเนี่ย ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
โอเค วันนี้เราก็ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ